สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจนะคะ วันนี้พบกับอ้อที่โชว์รูมอีซูซุสุวรรณภูมิมอเตอร์จำกัดค่ะ ตอนนี้อ้ออยู่ที่หน้าโชว์รูมนะคะ ช่วงพักเที่ยงเดี๋ยวมาฟัง มาดูรีวิวไลฟ์สดนะคะ ตอนนี้รถยอดนิยมเลยนะคะ คันนี้ ลูกค้ารอมา นานเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นที่ต้องการของหลายๆคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มาดูกันเลย คันนี้นะคะ ที่ใครๆก็ตามหา Highlander 4 ประตู 1.9 DDI เกรด M นะคะ เกียร์ออโต้ คันนี้เป็นสีเทาใหม่ค่ะ เป็นเทาแลมโบนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,033,000 บาทนะคะ นี่ของคุณประภาการจะรับรถในวันจันทร์นะคะ ช่วงเช้า คันนี้นะคะ หลายๆคนถามหาแล้วก็ตามหาอยู่นะคะ มาแล้ว นี่นะคะ เกรด M เกียร์ออโต้นะคะ สีเทาแลมโบสีนี้ขายดีมากนะคะ บอกเลยว่าทุกรุ่นนะคะ สั่งจองสีนี้เยอะที่สุด นะคะ เป็นสีใหม่ที่เปิดตัวมาแล้วก็ถือว่าได้รับความนิยมนะคะ เป็นกระแสอย่างแรงนะคะ ใครๆก็ตามหา แล้วก็รุ่นท็อปๆเนี่ยก็จะหายากนิดนึงนะคะ รอนานหน่อยนะคะ คันนี้มาแล้วนะคะ พามาชมนะคะ พามาชม ขอบคุณนะคะสำหรับการกดไลค์ฝากกดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ กดไลค์แล้วฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เผื่อว่ามีใครสนใจนะคะ มาออกรถ ก็ได้ค่าแนะนำด้วยนะคะสำหรับโพสต์ที่เราแชร์ไปเนาะถ้าลูกค้ามาจากโพสต์ที่แชร์อ้อมีค่าแนะนำให้ด้วยนะคะสำหรับญาติพี่น้องใครสนใจก็ติดต่ออ้อมาได้เลยนะคะ 0894999840 แล้วก็ ID line นะคะ aor5090 สำหรับคันนี้นะคะ เกรด M นะคะ เป็นตัวท็อปของเราเลยเครื่องยนต์ 1,900 cc 150 แรงม้านะคะ เกรด M จะมีแต่เกียร์ออโต้นะคะสำหรับเกรด M เนาะมีแต่เกียร์ออโต้ อ่ะมาชมเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะคะ กระจังหน้าเป็น2ชั้นนะคะ แล้วก็2สีด้วย สีโครเมียมนะคะ แล้วก็ เป็นสีเทานะคะ ตัวนี้กระจังหน้าโลโก้ก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกัน ตัวไฟนะคะ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์ ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอก ตัวไฟตัดหมอกก็เป็น LED นะคะ แล้วเราก็จะเห็นตัวนี้ที่เพิ่มขึ้นมานะคะ เป็นเซ็นเซอร์ ด้านหน้า4จุดนะคะ นี่นะคะ กลมๆนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ ด้านหน้าจะมีทั้งหมด4จุด นะคะ แล้วก็มาดูด้านข้าง ตัวล้อแม็กนะคะ จะเป็นสี two-tone นะคะ สีเงินนะคะ ตัดกับสีเทาเป็น two-tone ตัวดุมจะเป็นโลโก้อีซูซุนะคะ นี่แม็กขอบ18ค่ะ ยางของ Bridgestone นะคะซีรีส์ยาง 265/60 R18 บันไดข้างนะคะ แล้วก็คันนี้ติดตั้งก็คือจะมีตัวเบ้านะคะ เบ้ามือกันรอย ตัวนี้เบ้าเป็นโครเมียม ให้ลูกค้าด้วย แล้วก็ กันสาดนะคะ กันสาดแล้วก็มีฟิล์ม คันนี้ติดฟิล์ม ลามิน่านะคะ 60% รอบคันเลยก็จะมืดหน่อย แล้วแต่ลูกค้าเลือกได้นะคะ จะเอาเป็น 60 หรือ 40 เดี๋ยวเอาให้ดูภาพมุมกว้างนะคะสำหรับคันนี้ นี่นะคะ ตัวยกสูงตัวท็อปเลยเกรด M 1.9 เกียร์ออโต้ มาดูด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายก็จะมีกล้องหลังนะคะ มือจับเป็นโครเมียมมีกล้องหลังมาให้ด้วย แล้วก็กันชนท้ายนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังอีก 4 จุดนะคะ ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลย อันนี้จะมีเฉพาะในรุ่นเกรด M นะคะ โลโก้เกรด ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED ค่ะ ติดตั้งกระบะไลเนอร์แล้วเรียบร้อย เช็ดล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ตกแต่งอุปกรณ์ให้ครบแล้ว เดี๋ยวอ้อพามาชมด้านในนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ตัวเปิดจะมีเซ็นเซอร์ด้วย เซ็นเซอร์มาคู่กับกุญแจนะคะ กุญแจแบบนี้ กุญแจแบบนี้ก็จะมาคู่กับปุ่มกดสตาร์ทเช่นเดียวกันนะคะ กุญแจอยู่ที่ตัวแล้วกดเปิดปิดจากตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับเซ็นเซอร์ มาด้านในนะคะ ด้านในจะเป็นโทนสีดำ ตัวนี้แต่งหนังให้ด้วยนะคะ ตัวบุข้างเนาะ แผงข้างบุนุ่มให้ มีพับกระจก มีปรับกระจกนะคะ แล้วก็กระจกไฟฟ้าฝั่งคนขับจะเป็นออโต้ด้วย ไฟด้านหน้าปรับสูงต่ำได้นะคะ รุ่นที่เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ระบบ ESC TCS นะคะ แล้วก็ A off ตัวนี้นะคะ จุดตรงนี้ก็คือจะมีในรุ่นที่เป็นเกียร์ออโต้ นะคะ แล้วก็ช่วยเบรกขึ้นลงทางชันก็จะมีให้ ในระบบนะคะ ปุ่มกดสตาร์ทค่ะ มาคู่กันนะคะ กับกุญแจตัวนี้ กุญแจตัวนี้จะเป็นกุญแจตัวท็อปนะคะ ที่มีลูกศรอยู่ด้านบนตัวนี้ก็คือสามารถสตาร์ทรถจากกุญแจรีโมทได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดเกรด ZP อ่ะกุญแจลักษณะจะเหมือนกันนะคะ แต่ไม่สามารถสตาร์ทรถได้ นี่นะคะ ปุ่มกดสตาร์ท สวิตช์ไฟ นี่ มาตรวัดในรุ่นเกรด M นะคะ แล้วก็ ตัวนี้ มี ปุ่มปรับนะคะ ปรับตัวหน้าจอฝั่งด้านนี้นะคะ จะเป็นตัวล็อกความเร็วนะคะ แล้วก็ตัวตั้งค่า มาตรวัดตรงนี้นะคะ ในจุดนี้ ส่วนตัวจอนะคะ จอตัวนี้ จะเป็นขนาด 9 นิ้วนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง 9 นิ้ว ตั้งแต่เกรด ZP ขึ้นไปจะเป็น 9 นิ้วนะคะ ฟังก์ชันที่เพิ่มมาจากเกรด Z ก็จะมี Navigator นะคะ แผนที่นำทางนั่นเอง ฟังก์ชันหลักๆก็จะมี 4 ตัวนี้นะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถแยกจอเป็น 2 ฝั่งได้นะคะ หรือว่าจะรูดลงมาแล้วก็ใช้เป็นจอเดียวก็ได้ นะคะ ส่วนแอร์จะเป็นแอร์ออโต้นะคะ แอร์ออโต้สามารถปรับแยกได้ 2 ทิศทางนะคะ กดปุ่ม Dual ตัวนี้นะคะ ซ้ายขวานะคะ คนหนึ่งที่ร้อน คนหนึ่งที่หนาวนะคะ สามารถปรับอุณหภูมิแอร์แยกกันได้ เป็นแอร์ออโต้นะคะ ส่วนเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้เช่นเดียวกัน ใช้ได้ 2 ระบบค่ะ เป็นทั้งเกียร์ธรรมดาก็ได้ เป็นทั้งเกียร์ออโต้ก็ได้ ตัวนี้เป็นปิดสัญญาณเสียงนะคะ สัญญาณเสียง ถอยเวลาถอยจอดเนาะ แล้วก็จะมี USB นะคะ AUX ให้ ส่วนตัวนี้นะคะ เสียบชาร์จแบต ตัวนี้ติดตั้งกล้องหน้านะคะ อันนี้บันทึกได้ทั้งบันทึกเป็นกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังด้วยนะคะ อันนี้อ้อติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าจ่ายตังค์แล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้เห็นรถเลยนะคะ วันนี้เรามาชมรถเห็นรถไปพร้อมๆกับตัวลูกค้านะคะกระจกมองหลังปรับตัดแสงได้นะคะ ตรงนี้ อันนี้จะเป็นที่เก็บแว่น นี่นะคะ ตัวบังแดดนะคะก็จะมีกระจกแล้วก็ไฟให้ด้วยสองฝั่ง ลำโพงนะคะลำโพงก็จะเป็นลำโพง surround ติดที่หลังคาเพดาน แล้วก็อันนี้จะเป็นไฟในเก๋ง ค่ะ ตัวเบาะนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำเดินตะเข็บได้สีขาวค่ะ แล้วก็เป็นเบาะ Coolmax นะคะ เบาะ Coolmax นี่นะคะ ระบายความร้อนได้ดีกว่าเบาะหนังทั่วไป คู่หน้าเลยนะคะ ให้เป็นคู่หน้าเลย แล้วก็ปรับไฟฟ้าด้วย ตัวท็อปของเราปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ ตัวเบาะ ปรับเลื่อนนะคะ หน้าหลัง ยกสูงยกต่ำแล้วก็ปรับ เอียงนะคะ ตัวนี้ปรับเอนพนักพิงนี่นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนะคะ มีแอร์หลังให้ด้วย นี่นะคะ แล้วก็ตัวพอร์ต USB นะคะสำหรับชาร์จแบต ผู้โดยสารด้านหลัง ห้องโดยสารกว้างนะคะ ห้องโดยสารกว้างอันนี้ ในรุ่น4ประตูกว้างขวางนะคะ แล้วก็นั่งสบายด้วย พนักพิงศีรษะมีให้ทั้ง3จุดเลยนะคะสำหรับผู้โดยสารทั้ง3ท่านเลย ถ้าตัวนี้นะคะ ไม่มีผู้โดยสารเนาะตัวนี้เราสามารถดึงลงมาแล้วก็สามารถวางแก้วได้นะคะวางแก้วน้ำเป็นที่เท้าแขนด้วยก็ได้ อ่ะเดี๋ยวไปดู ตัวนี้นะคะ ถุงเครื่องมือกับแม่แรงจะอยู่ตรงนี้เนาะ พอดีว่าเคยมีลูกค้าสงสัยเหมือนกันพอเปิดใต้เบาะแล้วหาไม่เจอนะคะคิดว่าถุงเครื่องมือกับแม่แรงไม่มีปกติแล้วในรุ่นเก่าๆนะคะจะอยู่ใต้เบาะ ตรงนี้นะคะ ใต้เบาะตรงนี้เปิดมาก็จะไม่มีอะไรนะคะไว้สำหรับเก็บของ ก็ย้ายจุดนะคะอยู่ด้านหลัง เบาะผู้โดยสารฝั่งด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งก็จะมีตัวล็อกเด็กนะคะมีให้ทุกรุ่นเลยที่เป็น4ประตู สำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้นะคะก็ติดต่อสอบถามอ้อมาได้เลยนะคะเบอร์โทร 0894999840 หรือว่า ID line aor5090 เมื่อกี้ลูกค้าได้ยินเสียงอะไรไหมคะอ้อปิดใหม่นะปิดประตูไม่สนิทเนาะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้รถจะร้องนะคะแต่ถ้าอ้อปิดประตูไม่สนิทแต่ถ้าอ้อปิดประตูสนิทนะคะ อ๋อขอโทษที ต้องปิดอันนี้ด้วยนะคะ เอาใหม่ปิดประตูให้สนิทนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะตึ๊ดร้องครั้งหนึ่งแล้วไฟก็จะกระพริบด้วยแต่ถ้าอ้อไม่กดล็อกนะคะแล้วเดินออกห่างจากตัวรถ ตัวนี้รถก็จะล็อกให้เห็นไหมคะดังตึ๊ดครั้งหนึ่งแล้วอันนี้คือระบบความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเราจะใช้เป็นรีโมทเปิดปิดเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนในการสตาร์ทเครื่องนะคะแล้วก็เปิดแอร์เราก็ใช้งานโดยการที่ กดล็อกนะคะครั้งหนึ่ง ให้ร้องก่อนแล้วก็ค่อยกดตัวสัญลักษณ์ค้างนะคะตัวนี้ นี่ เห็นไหมคะตอนนี้ สตาร์ทเครื่องแล้วเรียบร้อย นี่นะคะ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์แล้วเรียบร้อยนะคะตอนนี้จะเป็นเปิดแอร์แบบออโต้เลยกรณีที่เราจอด กลางแดดนะคะแบบนี้เนาะแล้วก็เราไปทานอาหารเราสามารถสตาร์ทเครื่องจากในร้านนะคะให้เปิดแอร์ให้เย็นๆก่อนนะคะให้เย็นฉ่ำเลยแล้วเราค่อยเดินเข้าเลยรถก็ได้นะคะ ทีนี้เวลาเราเปิดรถนะคะเครื่องยนต์จะดับไหมแอร์จะปิดไหมมาดูกันค่ะตอนเปิดปิดเนี่ยเราสามารถใช้เซ็นเซอร์นี้ก็ได้นะคะรัศมี ของกุญแจนะคะที่ห่างจากตัวรถเนี่ย80 เซนนะคะสามารถใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้ได้เลยแต่ถ้าเราจะกดจากรีโมทนะคะก็สามารถ อยู่ได้ไกลกว่านะคะเอาลองกดตัวนี้เปิดนะคะ เรียบร้อยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะคะ นี่ค่ะ ดับเครื่องแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็น safety อีกอย่างหนึ่งตรงนี้ก็คือดับเครื่องแล้วนะคะดับเครื่องยนต์แล้วก็ปิดแอร์ให้เราด้วย นะคะเพราะว่าป้องกันนะคะป้องกันการโจรกรรม ป้องกันขโมยด้วยนะคะ ถ้าเราสตาร์ทเครื่องติดแล้ว แล้วมาเปิด ในขณะที่รถยังไม่ดับเครื่องนะคะ โจรก็สามารถขับรถเราไปได้ อันนี้คือความปลอดภัยอย่างหนึ่งนะคะ ปกตินะคะ ถ้าลูกค้าเปิดมาแล้วเครื่องยนต์ดับแอร์ปิด อันนี้คือปกตินะคะ เราขึ้นมาบนรถนะคะ ก็จะได้ความเย็นของแอร์ที่เราเปิดไว้ แล้วก็ค่อยมาสตาร์ทรถอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความปลอดภัยที่อยู่ในระบบของ Isuzu นะคะ นี่ทุกครั้งนะคะที่ปิดประตูเนาะปิดประตูสนิทนะคะ ก็จะ ดังตึ๊ดครั้งหนึ่งนะคะ แล้วถ้าเราลืมปิดนะคะ ก็จะล็อกให้อีกครั้งหนึ่งก็คือจะร้อง2ครั้ง นะคะ อันนี้คือเป็น safety ที่มาจากโรงงานเลยนะคะ มีมาให้เห็นไหมคะ อันนี้ร้องอีกครั้งหนึ่งแล้วแสดงว่าตอนนี้รถล็อกแล้วอยากรู้ว่าล็อกหรือเปล่านะคะ ก็เช็คเลย นี่ค่ะ ล็อกเรียบร้อยล็อกเองนะคะ ไม่ได้กดรีโมทไม่ได้อะไรเลย อันนี้เป็นตัวที่มาจากโรงงานนะคะ ที่เพิ่มมาจากรุ่นอื่นๆเนาะในส่วนของตัวไฟฉุกเฉินกรณีเบรก ฉุกเฉินก็ติดให้มีเช่นเดียวกันนะคะ ไฟ Follow Me Home นะคะ ตอนนี้ก็มีให้เช่นเดียวกัน เปิดไฟทิ้งไว้นะคะ แล้วพอไฟดับเองอัตโนมัติตัวนี้ก็จะมีให้ด้วย มีให้หลายจุดเลยนะคะ ที่เพิ่มขึ้นมาในรุ่นที่เป็นตัวท็อปเนาะสำหรับใครที่สนใจนะคะ โทรหาอ้อได้เลย 0894999840 นะคะ แล้วก็ ID line aor5090 เนาะแล้วถ้ามีรถ รุ่นไหนอ้อจะทยอยนะคะอ้อจะทยอย มารีวิวให้รับชมก็แล้วกันเนาะเพราะว่าช่วงนี้รถขาด ขออนุญาตลูกค้าตัดสายก่อนนะคะ เดี๋ยวอ้อโทรกลับเนาะ มารีวิวให้ลูกค้าดูก่อนเพราะว่าลูกค้ายังไม่เห็นรถเลยนะคะ คุณประภาการ เดินทางมา วันจันทร์รับรถวันจันทร์ตอนเช้านะคะ แล้วก็จะมีอีกคันนึงนะคะ เป็น Highlander Cab เกรด LDA สีเทาแลมโบเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวกำลังตกแต่งอยู่ยังไม่เรียบร้อย เดี๋ยววันจันทร์เอามารีวิวให้รับชมอีกรอบนึง นะคะ งั้นฝากด้วยแล้วกันนะคะ ฝากกดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ ใครที่สนใจรถหรือว่ามีญาติพี่น้องสนใจก็ฝากแชร์ด้วยก็แล้วกัน วันนี้อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะอ้อไม่ได้ถ่ายไมค์ไม่ได้ติดไมค์เนาะ ฝากด้วยแล้วกันนะคะ ฝากแชร์ให้อ้อหน่อยเนาะเป็นกำลังใจในการทำงานนะคะ เดี๋ยวเจอกันรอบหน้านะคะ มารีวิวรถแล้วก็มา ส่งมอบรถคันนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนะคะ หรือใครที่ดูย้อนหลังก็แชร์ย้อนหลังให้อ้อด้วยก็ได้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ